ใช้ชีวิตเป็นฆาตกรก็ถือว่าเลวร้ายที่สุดแล้ว จะมีสักกี่คนที่การลงมือฆ่าในแต่ละครั้ง จะมีแม่ร่วมก่อเหตุสุดโหดเหี้ยม เจ้าของฉายาแจ็คเดอะริปเปอร์แห่งไซบีเรีย ทั้งฆ่าทั้งกินเนื้อมนุษย์ไปนับไม่ถ้วน
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ประเทศรัสเซีย เพื่อนบ้านต่างทนกลิ่นเหม็นจากห้องพักของครอบครัวสเปซิเซฟไม่ไหว แถมนอกจากกลิ่นที่เหม็นจนแทบอ้วกแล้ว ห้องนี้ยังเปิดเพลงร็อกเสียงดังกระหึ่มชนิดที่ไม่ต้องหลับต้องนอนพักผ่อนกันเลย แต่หญิงเจ้าของห้องไม่ยอมเปิดให้ใครเข้ามา ชาวบ้านจึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบห้องโดยด่วน วินาทีที่ตำรวจพังประตูห้องเข้าไป มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งตำนาน นักฆ่าเจ้าของฉายา แจ็คริปเปอร์แห่งไซบีเรีย ซึ่งได้ฆ่าและกินอวัยวะมนุษย์ไปสี่ศพ แต่คาดว่าเหยื่อของเขาน่าจะมีถึง แปดสิบ คนด้วยกัน นี่คือเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์ สเปซิเซฟ ชายสุดโหด นักฆ่าที่มีแม่ร่วมสนับสนุนก่อเหตุด้วย เมื่อตำรวจและเพื่อนบ้านเปิดเข้าไปในห้องพักของครอบครัวสเปซิเซฟ นอกจากกลิ่นที่เหม็นแล้ว พวกเขายังพบเลือดนองเต็มกำแพงที่ห้องครัว มีหม้อต้มอวัยวะคนปรุงอย่างดี ชวนน่าชิมลิ้มลองรสยิ่งนัก ในห้องรับแขก ตำรวจพบซี่โครงมนุษย์ และที่ห้องน้ำพบร่างของเด็กหญิงวัย สิบห้า ปี ถูกทารุณกรรมทางร่างกายอย่างรุนแรง จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล เธอตายหลังจากส่งรักษาเพียง สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น ห้องพักแห่งนี้มีแม่กับตัวอเล็กซานเดอร์พักอยู่สองคน ทั้งคู่หนีออกมาได้ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนตำรวจบุกห้อง ที่ผ่านมามีคนพบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยขึ้นมาที่แม่น้ำใกล้กับห้องพักของทั้งสอง ตำรวจมีข้อมูลว่าอาจจะมีฆาตกรต่อเนื่องในพื้นที่ แต่ในตอนนั้นรัสเซียเพิ่งเปลี่ยนผ่านจากสหภาพโซเวียตที่ล่มสลาย สู่รัสเซียยุคใหม่ที่วุ่นวายอลหม่าน ทุกอย่างไม่ได้รับการจัดการอย่างดี และมีส่วนให้อเล็กซานเดอร์ก่อเหตุแบบนี้ได้ตัวอเล็กซานเดอร์เกิดในครอบครัวที่พ่อไม่ใยดีอะไรเลย เขาเกิดมาโดยมีน้ำหนักน้อยมากเกินกว่าที่จะรอดชีวิตได้ แต่เหมือนปีศาจจะกำหนดเส้นทาง เด็กน้อยรอดมาได้และได้รับการเอ็นดูจากแม่เป็นพิเศษ เขาถูกรังแกที่โรงเรียน พ่อก็ขี้เมาและทำร้ายร่างกายภรรยาและลูกอยู่เป็นประจำ ก่อนจะหนีหายไปจากชีวิตตลอดกาลทิ้งสองแม่ลูกอยู่ด้วยกันผูกพันกัน อเล็กซานเดอร์มีงานอดิเรกนั่นก็คือดูรูปศพกับแม่ มันเพาะบ่มจิตใจเขา และเหยื่อรายแรกก็เกิดขึ้นในที่สุด นั่นก็คือแฟนคนแรกในชีวิตของเขาเอง เมื่ออายุ สิบเก้า ปี อเล็กซานเดอร์มีรักครั้งแรก มันสวยงามเหมือนรักครั้งแรกของมนุษย์ทั่วไป ทั้งสองจะเดินไปโรงเรียนร่วมกัน พูดคุยน่ารักเท่าที่ความรักจะผลิบานออกมาได้ อย่างไรก็ดีก็เหมือนรักแรกส่วนใหญ่ของมนุษย์ มันมักจะจบลงที่การจากลา ทุกคนสามารถตั้งหลักไปต่อได้ มันก็แค่ประสบการณ์หนึ่งในชีวิต แต่อเล็กซานเดอร์ไม่ใช่ เขาลักพาตัวแฟนสาวมาขังอยู่ที่ห้องร่วมเดือน จนเธอตายจากการถูกทำร้ายร่างกาย ตำรวจจับอเล็กซานเดอร์ส่งรักษาโรงพยาบาลทางจิต หลังศาลถือว่าเขาบ้ามีสติไม่สมบูรณ์ ตอนก่อเหตุ สาม ปีที่ส่งรักษาตัว อเล็กซานเดอร์ก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาหลังปลอมแปลงเอกสารประเมินทางจิต อันเป็นผลจากความบกพร่องของทางการรัสเซียในยุคแห่งความอลหม่านหลังสิ้นสุดสงครามเย็น ณ ตอนนั้นถ้าตำรวจละเอียดอีกนิด พวกเขาน่าจะพบว่าแม่ลูกคู่นี้มีอะไรผิดปกติ แล้วตัวแม่ทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ ความสะเพร่านี้เองทำให้ปีศาจได้ขับขานเรื่องราวต่อ เมื่อออกมาจากโรงพยาบาลโรคจิตได้ อเล็กซานเดอร์ก็ไปอาศัยอยู่กับแม่ที่แฟลตกันสองคน โดยมีสุนัขโดเบอร์แมนอันน่าเกรงขามอาศัยอยู่ด้วย จากนั้นตำนานการฆ่าก็เกิดขึ้น ในช่วงเวลานั้นมีหญิงสาวอายุน้อยหายตัวไปหลายคน มีคนพบเห็นว่าพวกเธอเดินตามแม่ของอเล็กซานเดอร์ไปห้องพัก ไม่มีใครรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร จนได้กลิ่นเหม็นในห้องโชยออกมา ก่อนที่เหยื่ออายุ สิบห้า ปีจะตาย เธอได้ให้การว่าเธอกับเพื่อนได้รับการร้องขอจากแม่ของอเล็กซานเดอร์ให้ช่วยถือของไปที่ห้อง เมื่อไปถึงปีศาจร้ายก็ปรากฏกาย เธอทั้งสองถูกจับทรมาน ข่มขืนซ้อมอย่างหนัก เพื่อนของเธอถูกฆ่าหันศพ โดยเธอถูกอเล็กซานเดอร์และแม่บังคับให้ร่วมหั่นด้วย จากนั้นก็เอาอวัยวะไปทำซุปให้เธอกิน ทั้งนี้หมาของครอบครัวนี้ก็ได้ลิ้มรสเนื้อคนด้วยเช่นกัน ตำรวจพบหลักฐานในห้องพักว่ามีอวัยวะคนกว่า แปดสิบ ชีวิต มีทรัพย์สินของเหยื่อจำนวนมาก พวกเขาไล่ล่าประกาศจับปีศาจร้ายรายนี้ทันที ไม่นานอเล็กซานเดอร์ก็จนมุมในสภาพหิวโซและหนาวสั่น ส่วนแม่ของอเล็กซานเดอร์โดนจับใน สาม วันต่อมา ทั้งสองถูกคุมตัวดำเนินคดีทันที ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ตั้งฉายาให้ว่าแจ็คริปเปอร์แห่งไซบีเรีย โดยอิงกับฆาตกรต่อเนื่องของอังกฤษแจ็คเดอะริปเปอร์ที่ไล่ฆ่าหญิงสาวโสเภณีจนเป็นตำนานแห่งความสะพรึงกลัวถึงทุกวันนี้ เจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาฆาตกรรมแก่สองแม่ลูกว่าจัดการเหยื่อเพียงแค่สี่รายเท่านั้น เพราะหลักฐานสาวได้แค่นี้ แม้ตัวอเล็กซานเดอร์จะรับสารภาพว่าฆ่าคนไป สิบเก้า รายก็ตาม โดยหลักฐานชิ้นเด็ดคือบันทึกไดอารี่ของเขา แต่แค่หนึ่งชีวิตที่พรากไปก็เพียงพอที่จะจัดการสองแม่ลูกคู่นี้ได้แล้วอย่างไรก็ดี ศาลมองว่าชายคนนี้จิตวิปลาส จึงถือว่าเขาเป็นคนบ้าอีกครั้ง และให้คุมตัวรักษาไว้ในโรงพยาบาลโรคจิตตลอดชีวิต ส่วนแม่ถูกคุมตัวจำคุกตลอดชีวิต ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวออกมาในปี สองพันแปด หลังมีพฤติกรรมยอดเยี่ยม และเธอเลือกที่จะอยู่เงียบๆ ส่วนลูกเธอนั้นคงจะไม่มีวันได้ออกมาพบกับอิสรภาพอีกแน่นอน นับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สองแม่ลูกสุดโหดนี้ได้พรากจากกัน แต่ก็เป็นการปิดตำนานฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของแม่ลูก นับเป็นเรื่องสุดสยองอย่างมาก และยังเป็นที่เล่าขานทั่วรัสเซียจนถึงปัจจุบัน